ไอ้วันเพ็ญ ค่าจ้างกูอยู่ไหน
กูยังไม่มีเลย
เสียงอะไรวะทุกคน
ได้
เตรียมของก่อน
ถ้าข้าจ้างเสร็จแล้ว เจ้ายังไม่ให้ค่าจ้างข้า
มันมาจากข้างในนู่นนะ
จัดการเจ้า
เฮ้ย มันมีสัญลักษณ์อะไรตรงหน้าอกพวกมันด้วยนะทุกคน เจอไหม กลุ่มของไอ้วันเพ็ญเหรอที่มันจะว่าจ้างวะ
เฮ้ย มาได้ไงวะ
ทุกคน โดนใช่ไหม มึงเข้ามา
แน่จริงมึงก็อย่าใช้อาวุธสิ
เข้ามา มึงจะหนีไปไหน มึงเข้ามา
มึงเจอกู
มึงเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมเองจะขึ้นไปที่ป่าที่หนึ่งนะ ซึ่งป่าตรงนั้นเนี่ย ผมเองก็เคยเจอกับนักรบโบราณนะ ซึ่งที่ผมจะไปวันนี้ ผมเนี่ยฝันไม่ค่อยดีนะ เมื่อคืนผมฝันว่าเมื่อคืนน่ะ ที่ตรงนั้นเนี่ย มีการถูกเผาทำลายทิ้งไปนะ ผมไม่รู้ว่าที่ผมฝันแบบเนี้ย มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เข้ามาได้ครึ่งทางละ เหลืออีกครึ่งทางที่ผมต้องเดินทางไปนะครับทุกคน โอเค ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นแรง support ให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ จะบอกพวกพี่ๆทุกคนว่าผมเนี่ยจะถ่ายเป็นบางช่วงนะ ไม่ได้ถ่ายตลอด ถ้าถ่ายตลอดคลิปเนี่ยแบตเตอรี่คงจะไม่พอนะทุกคน เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะ ก็ต้องถ่ายไปหยุดไป เพื่อที่จะให้ดูว่าจุดไหนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทุกคน เช่นจุดตรงนี้ที่ผมกำลังเดินทางไปเนี่ย มันก็มีพวกหมอกนะ เพราะว่าฝนตกมาค่อนข้างที่จะหนักนะครับทุกคน ก็อาจจะมีหมอกเล็กๆน้อยๆออกมานะทุกคน มันก็เหมือนว่าเป็นควันไฟ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับทุกคน ต้องคอยดูหน้าดูหลังตลอดเวลาเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าที่ผมจะไปเนี่ยมันต้องผ่านป่าที่อันตรายขนาดไหนนะ ทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมรีบเดินทางก่อนดีกว่านะ ถ้าถึงที่ที่คิดว่าไม่ปลอดภัยหรือจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาได้อีกพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็เข้ามาในเขตป่าที่ดิบชื้นมากๆแล้วตอนนี้ ก็คาดว่าอีกประมาณสัก 5-10 นาทีเนี่ย ก็คงจะถึงที่ตรงนั้นนะทุกคน ตอนนี้อยู่ในดงไผ่นะ ไผ่ที่ใหญ่ แล้วก็เต็มไปด้วยต้นไผ่แบบนี้เลยนะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศมันก็เริ่มจะวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้นะ ซึ่งเดินมาคนเดียวเนี่ยก็อาจจะมีระแวงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน ไป เนี่ยทุกคน ไอ้หญ้าหรือไอ้พวกใบแบบเนี้ยมันใช้ได้นะทุกคน มันเป็นสมุนไพรก็ได้ เอาไปทำแกงก็ได้ ผมเคยเห็นคนที่หมู่บ้านสายหมอกเนี่ยเด็ดไปกินกันนะทุกคน ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีแบบไหนทำกินกันนะ โอเค ไป ก็จะถ่ายแบบนี้ไปก่อนสักพักนะ ให้ผ่านตรงนี้ไปก่อน แล้วก็จะเริ่มถ่ายทีก็ตอนที่ผมเนี่ยเดินไปถึงจุดที่เป็นของที่นักรบโบราณนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ที่ผมฝันเมื่อคืนให้ผมมาที่เนี่ยนะครับ คุณดูทางดิ ทางขึ้นไปนะค่อนข้างที่จะชันมากๆเลยนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ ยิ่งฝนตกด้วยนี่ มันทำให้ลื่นเลยนะ โอ้ย ข้างล่างนั้นก็คงจะเป็น ลงไปก็เป็นหน้าผาอย่างเดียวนะทุกคน ดูทุกคนชันนะเนี่ย จากที่ผมอยู่ข้างบนกับที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ชันขนาดไหนก็ดูเอานะ ก็ต้องใช้พละกำลังด้วยนะ มาเดินป่าครั้งนี้ ถ้าไม่มีพละกำลังเนี่ยก็คงจะเดินทางไม่ได้นะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะพ้นจุดที่เป็นกอไผ่ดงใหญ่ๆ นั้นละ ก็ข้างหน้าหน่อยก็คงจะพ้น แล้วก็จะหยุดคลิป ก็จะถ่ายต่อก็ตอนที่ผมเนี่ยไปใกล้จะถึงจุดที่เป็นที่ของนักรบโบราณนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องรีบเดินทางก่อนนะทุกคน ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะว่าชันขนาดไหน แล้วก็ไกลขนาดไหนนะ โอเค ผมยังเดินยังแย่เลยนะ ขนาดผมเตรียมตัวมาดีนะเนี่ย ทางข้างหน้าก็อาจจะมีหมอกเล็กๆ น้อยๆ มาบ้างนะทุกคน ใช่ไหม ยังกับฟ้าทะลายโจรเลยนะไอเนี่ยทุกคน ต้นมันเนี่ย ดูดิ ไม่ใช่หน่อยเดียวนะ ตอนนี้เนี่ยหมอกเต็มไปหมดเลยนะ ช่วงที่ขึ้นเนินตรงเนี้ยทุกคน นี่เป็นเนินชันนะทุกคนเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย ข้างบนก็คงเป็นภูเขานะ และยังชันมากๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะ เพื่อรีบเดินทางไปให้พ้นจุดตรงนี้ ถ้าพ้นจุดตรงนี้เมื่อไหร่ก็จะเริ่มอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคทุกคน ไป ขอกำลังใจจากพี่ๆด้วยนะ ให้ผมเดินทางปลอดภัย ให้อย่าเจอเรื่องร้ายๆเข้ามานะทุกคน โอเค ไปครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลยจุดตรงนั้นมาละ ก็ได้สักพักละ ก็ตอนนี้จะไปถึงที่ของนักรบโบราณแล้วนะ ข้างหน้าอีกประมาณแค่ 1-2 นาทีก็คงจะถึงแล้วนะ ก็เลยเปิดคลิปเลยดีกว่านะครับทุกคน ทุกคนเจอหมอกไหม หมอกที่นี่หนามากๆเลยนะ ก็เข้ามาในเขตของที่ของนักรบโบราณแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย นักรบโบราณจะทำร้ายเราหรือเปล่านะ หรืออาจจะไม่เจอก็ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอเราก็ดีนะครับทุกคน ทุกคนดูดิ ผมคิดว่าผมอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ ตอนนี้เต็มไปด้วยหมอกค่อนข้างที่จะหนามากๆนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เข้าเขตของนักรบโบราณเต็มตัวแล้วนะ เสียงนกก็ร้องค่อนข้างดัง และอีกอย่าง หมอกตรงนี้เนี่ยมองไปเห็นวิวของประเทศเพื่อนบ้านเลยนะ แต่หมอกมันหนาเกิน ตอนนี้ยังมองไม่เห็น ถ้าหมอกบางเนี่ย คงจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านเลยนะ อยู่มุมสูงตรงนู้นนะ เราก็ถ่ายไปเนี่ย เราเจอเลยนะ ทุกคน ต้นไม้ล้มทับตรงนี้นะ เนี่ยทุกคน น่าเป็นต้นมะไฟป่านะเนี่ย นั่นเป็นมะไฟป่า เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงมาจากข้างหน้าหรือเปล่าทุกคน เสียงมาจากข้างหน้านู่นนะ แล้วก็หมอกเต็มไปด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหน้าหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวย่องๆเข้าไปดูก่อนนะ ว่ามันคืออะไร เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงผู้หญิงเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอไปซุ่มดูใกล้ๆก่อนนะ ไม่รู้ว่าเสียงใคร โอเค ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงละ แต่ก็ไม่เจออะไรเลยนะ เสียงเมื่อสักครู่ที่ผมได้ยินมาก็ไม่เจอด้วยนะ ว่าอยู่ที่ไหน แล้วเสียงนั้นก็หายไปละนะครับทุกคน โอเค ไหนๆผมก็มาถึงนี่ละ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ที่ผมฝันว่าที่ตรงนี้นะโดนเผาไปหมดเกลี้ยงเลย ผมมาถึงตรงนี้ละ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่ให้ผมมาที่นี่นะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ขอ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รอสังเกตมาสักพักก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะขอนอนพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน ผูกเปลไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน่าจะเพลียด้วยแหละนะ มาก็ไกล เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนสักครู่หนึ่ง ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจะเป็นที่ของนักรบโบราณก็คุ้มครองผมด้วยนะ ผมมาดีนะครับ ผมไม่ได้มามีเจตนาที่จะมาสร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายให้กับพวกท่านนะ ผมมาพักด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตั้งกล้องจากที่สูงๆเข้ามานะ ช่วงที่ผมนอนพักทุกคน โอเค และที่สำคัญลืมไม่ได้เลย ผมก็เตรียมพวกประทัดไว้ด้วยนะ เผื่อมันเกิดอันตรายขึ้นเนี่ย จะได้เตรียมตัวทันนะทุกคน นี่ทุกคน เตรียมไว้เก็บไว้ตรงนี้นะ โอเค สามลูกนี้ก็พอจะไล่พวกมันได้อยู่ อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่า บางทีอาจจะวิ่งเข้ามานะทุกคน หมอกจู่ๆก็ลอยขึ้นมาจากด้านล่างนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะขอนอนพักก่อนสักครู่นะครับทุกคน โอเค ไป ทุกคน เดี๋ยวตั้งตรงนี้ไปขอนอนพักก่อนสักครู่นะ ก็ผูกสูงอยู่นะทุกคน ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะ เกิดผูกต่ำๆเนี่ย โอ้ย รู้สึกสบายขึ้นมาเลยนะทุกคน เพลียมากๆ
ไอ้วันเพ็ญ ค่าจ้างกูอยู่ไหน
กูยังไม่มีเลย มึง
เสียงอะไรวะทุกคน
ก่อน
วันเพ็ญ ค่าจ้างกูอยู่ไหน
เจ้าใจเย็นๆ สิ เจ้าต้องเอาไอ้เพชรออกมาให้ข้าก่อน ข้าถึงจะให้ค่าจ้างเจ้า
ได้
ใครวะ
ถ้าข้าเอาไอ้เพชรออกมา ข้าจะมาเอาค่าจ้างกับเจ้า
เฮ้ย เสียงมันอยู่แล้ว
เอาไอ้เพชรออกมาให้ข้า
ทุกคน ผม
ให้ได้นะ
ได้
เตรียมของก่อน
ถ้าข้าทำเสร็จแล้ว เจ้ายังไม่ให้ค่าจ้างข้า
ดังมาจากข้างในนู่นนะ
จัดการเจ้า
ได้ ข้ารับปาก ข้าจะให้ค่าจ้างเจ้า
ได้
เฮ้ย มันเดินออกมาแล้วทุกคน ใครวะ ใครวะทุกคนนั่นน่ะ เฮ้ย มันมีสัญลักษณ์อะไรตรงหน้าอกพวกมันด้วยนะทุกคน เจอไหม กลุ่มของไอ้วันเพ็ญเหรอที่มันจะว่าจ้างด้วยอะทุกคน เจอไหม เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
เฮ้ย มาได้ไงวะ
ทุกคน
มึงจะทำอะไรของมึง
มึงเป็นใคร
ใครก็ได้ ไม่ต้องรู้
มึงถูกไอ้วันเพ็ญหลอกแล้ว
มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรกูวะ
มึงอยากโดนใช่ไหม มึงเข้ามา
แน่จริงมึงก็อย่าใช้อาวุธสิ
เข้ามา มึงจะหนีไปไหน มึงเข้ามา
มึงเจอกู
มึงเข้ามา หนีไปไหนวะไอ้ห่า
มึงเจอกู มึงกลับมาชีวิตมึง
เหี้ย แม่ง ไม่กล้าจริงนี่หว่า โดนขู่ไปก็กลัวเหมือนกันนะ มึงออกมาดิไอ้พวกโจรกระจอก
นี่กูไม่อยากฟังเลย
นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่นทุกคนมันอยู่นู่นมันกำลังหนีไปละ กำลังหนีไปละผมไม่ตามนะเกิดมันมีพวกของมัน
เมื่อไหร่มึงเจอกู
มันอาจมีพวกของมันเพราะว่าผมได้ยินว่าไอ้นางวันเพ็ญกำลังเข้าไปข้างในนั้น นะ มันต้องมีฐานพวกมันอยู่ข้างในทุกคน โอเค ผมเองเนี่ย จะขอไปที่เดิมก่อนนะ ไปเก็บของ ก็ออกจากที่ตรงนี้ที่ผมฝันเรื่องไม่ดีพวกนี้ก็อาจจะเป็น ไอ้พวกนี้ก็ได้ที่มาสร้างความวุ่นวายให้กับตรงนี้นะ โอเคทุกคน ไป ถ้ามันมาอีกก็ ผมจะปิดชื่อมันนะ มันน่าจะเป็นพวกกลุ่มใหญ่นะทุกคนเพราะว่ามีสัญลักษณ์อยู่ตรงหน้าอกพวกมันด้วยนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย โอเค ทุกคน ก็เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะคอยอัปเดตให้ดูนะ โอเคทุกคนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนไป